เพื่อนๆเคยเจอเรื่องแบบนี้เหมือนที่ปูนิ่มโดนมาหรือเปล่าคะ ถ้าไม่อยากมีเรื่องโดนๆแบบนี้ เปลี่ยนเถอะค่ะ ปูนิ่มมีเคล็ดลับง่ายๆ กับนวัตกรรมลดน้ำหนักมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ยูสลิมเบอร์รี่ชนิดแคปซูล Block and Burn Block ยับยั้งแป้ง น้ำตาล ไขมันใหม่ไม่ให้สะสม Burn ระเบิด เผาผลาญ สลายไขมันเก่าที่สะสมได้ถึง 3-4 เท่าจากปกติ ลดการหิวเกินจำเป็น ทำให้อิ่มนาน ทานอาหารเท่าที่ร่างกายต้องการ ปลอดภัย เพราะผลิตจากธรรมชาติ สารสกัดจากเบอร์รี่ 5 ชนิด ทำให้ผิวพรรณขาว ใส ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่แค่หุ่นเป๊ะ ก่อนอาหารเช้าครึ่งชั่วโมง 1 เม็ด My Slammy Mix Food ชนิดซอง ชงดื่ม ช่วยในการดีท็อกซ์เป็นไฟเบอร์จากแอปเปิลเข้มข้นถึง 1,000 ลูก กำจัดไขมันสะสมตามระบบทางเดินอาหาร และส่วนต่างๆของร่างกาย ล้างลำไส้ให้สะอาด ทำให้การดูดซึมสารอาหารดีขึ้น ฟื้นฟูระบบเผาผลาญ แก้ปัญหาท้องผูก และอาการย่อยยาก ต้านอนุมูลอิสระ ร่างกายไม่ขาดสารอาหาร ได้สารอาหารเพียงพอ จึงไม่หิวตลอดเวลา เลิกกินจุกกินจิกได้ ทุกคืนก่อนนอน1ซอง ฟังเคล็ดลับจากปูนิ่มแล้ว ง่าย ใช่ไหมคะ ขอเพียงแค่มีวินัยทำติดต่อกัน 14 วัน คุณก็เปลี่ยนชีวิตที่ดีได้แล้วนะคะ ปูนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะ